สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันวิสาขบูชานะคะ คลิปนี้จะพาทุกคนมาไหว้พระทำบุญวัด
กัลยาณมิตรวรมหาวิหารนะคะ วัดกัลยาณมิตรสร้างโดยเจ้าพระยานิกรบดินทร์มหินทรมหากัลยาณมิตรหรือเจ้าสัวโตค่ะ
มีท่าเรือติดวัดด้วยค่ะ สามารถเดินทางมาทางเรือด่วนเจ้าพระยาได้ด้วยค่ะ
เจ้าพระยานิกรบดินทร์ว่าที่สมุหนายกในขณะนั้นได้อุทิศบ้านและที่ดินบริเวณใกล้เคียง ซึ่งแต่เดิมเป็นหมู่บ้านที่มีภิกษุจีนพำนักอยู่ และเรียกกันต่อมาว่าหมู่บ้านกุดีจีน สร้างเป็นวัดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบแปด และน้อมเกล้าถวายเป็นพระอารามหลวงแด่รัชกาลที่สาม พระราชทานนามว่าวัดกัลยาณมิตรค่ะ
ศิลปวัฒนธรรมจีนนะคะ นะคะ สถาปัตยกรรมจีน
กำลังจะพาไปชมพระวิหารหลวงนะคะ รูปแบบสถาปัตยกรรมแบบไทย ประดับช่อฟ้าใบระกาหางหงส์นะคะ ด้านซ้ายมือเป็นอุโบสถนะคะ มีขนาดเล็กกว่าพระวิหารหลวงนะคะ ภายในอุโบสถประดิษฐานพระพุทธรูปปางเลไลนะคะ โดยรัชกาลที่สามทรงสร้างพระราชทาน ถือเป็นวัดเดียวที่มีพระประธานพระพุทธรูปปางเลไลค่ะอันนี้คือถะนะคะ เจดีย์แบบจีนนะคะ นำมาจากเมืองจีน เคยเป็นอับเฉาเรือในการค้าขายบนเรือสำเภารอบๆเจดีย์จะมีทั้งเศียรและอรหันต์ทั้งสิบแปด ซึ่งเจ้าสัวโตได้นำมาสร้างถวายเป็นพุทธบูชา ด้านขวามือของครูเปิ้ลคือพระวิหารน้อยนะคะ สร้างแบบศิลปะพระราชนิยมในสมัยรัชกาลที่สามค่ะ
มีคนมาปั่นจักรยานด้วยค่ะ
ศาสตร์จีนเชื่อกันว่าสิ่งนิยมวางไว้หน้าวัด โรงพยาบาล สถานที่ราชการ หรือสุสานนะคะ จะเห็นได้ว่าสิงห์ทั้งซ้ายและขวาด้านหน้าวัดนะคะ เป็นลักษณะปากซับที่ดี ลักษณะของมังกรที่มีความรุ่งเรืองมั่งคั่งค่ะ
มีดอกไม้พวงมาลัยนะคะ ดอกบัว หยอดตามกับหยอดตู้ตามกำลังศรัทธา ส่วนธูปเทียน ชุดเล็กยี่สิบบาทค่ะ ชุดใหญ่สี่สิบ เข้ามาด้านในนะคะ เป็นวัด ศิลปะวัฒนธรรมแนวทางจีนนะคะ จีนนะคะ มาถึงก็ ถวายดอกไม้ธูป จุดธูปเทียน จุดเทียนคู่ นำดอกไม้ธูปเทียนมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะจุดธูปเทียนบูชานะคะ บรรยากาศในวัดนะคะ ในวันวิสาขบูชานะคะ ผู้คนหลั่งไหลมาทำบุญ ทำบุญเนื่องในวันวิสาขบูชานะคะ เทียนแดงนี่จุดสองดอกนะคะ แล้วก็ธูป จะจุดไม่เหมือนที่อื่นนะคะ จุดจุดทั้งหมดแล้วก็แบ่งปักนะคะ จุดละสามดอกสามดอกนะคะ พอแล้วปักหลายที่นะคะ
ประตูมหาเฮงหรือประตูโขลนทวารเชื่อกันว่าเมื่อเดินเข้าจะเสริมสิริมงคลให้เดินเข้าทางซ้ายและเดินออกทางขวานะคะ
หลวงปู่ฤาษี อันนี้พระมหาจักรพรรดินะคะ งดงามมากค่ะ ด้านนี้เป็น พระแก้วมรกตพระสังฆจาย มหาลาภนะคะ แล้วก็ รูปหล่อหลวงปู่ต่างๆนะคะ มีพระคาถาชินบัญชรด้วยค่ะ อันนี้ทำบุญหยอดเหรียญ ตามปางต่างๆ ปางประจำวันเกิดนะคะ มีคนมาหยอดเหรียญอยู่ก้นบาตรค่ะ สำหรับวันศุกร์ก็จะเป็นปางรำพึงนะคะ อันนี้วันศุกร์ อันนี้วันเสาร์เรียงไล่ตามวันเลยค่ะ อันนี้ ระฆังที่ใหญ่ที่สุด
ในกทมนะคะ
นะเด็กน้อยตีอยู่ค่ะ ทางหอที่สร้างขึ้นนี้นะคะเขาบอกว่าเมื่อประกาศ เบญจศกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ สร้าง เมื่อ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก อะค่ะ หอระฆัง เนี่ยนะคะ ระฆังที่ใหญ่ที่สุดใน
ในกรุงเทพมหานครค่ะ ต่อไปจะพาทุกคนไปกราบสักการะขอพรพระประธานในพระวิหารหลวงค่ะ ก้าวเท้าเดินเข้ามาจะต้องตะลึงค่ะ เป็นพระวิหารที่สูงใหญ่มากๆค่ะ พระประธานเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัย มีพระพักตร์ยิ้มแย้มสีทองอร่าม สูงใหญ่งดงามมากค่ะ มีพระนามว่าพระพุทธไตรรัตนนายกหรือหลวงพ่อโตซำปอกง เจ้าสัวโตสร้างตามพระประสงค์ของรัชกาลที่สามคือให้เหมือนกรุงเก่าวัดพนัญเชิง ที่มีพระโตอยู่นอกกำแพงเมืองติดแม่น้ำอย่างกรุงศรีอยุธยาค่ะ ผนังและเสาตกแต่งด้วยลายไทย ผู้คนนิยมมากราบสักการะขอพรให้ค้าขายธุรกิจรุ่งเรือง โชคลาภหลั่งไหล และมีมิตรไมตรีที่ดีค่ะ
พามาดูวัตถุมงคลนะคะ วัดกัลยาณมิตร อันนี้พระเจ้าสัวเนื้อทอง ผสมชนวนเก่าปีห้าแปดสี่ร้อยบาทค่ะ หลวงพ่อโตหลังยันนกคุ้ม หนึ่งร้อยบาท อันนี้สติกเกอร์หลวงพ่อโตยี่สิบบาท อันนี้หลวงพ่อโตเป็นชุดนะคะ อันนี้หลวงพ่อโตแขวนหน้ารถสามร้อยบาทค่ะ อันนี้ตั้งหน้ารถนะคะ สี่ร้อยบาท หลวงพ่อโต หลวงพ่อโตชุบทอง สามร้อยบาท อันนี้ชุบเงิน สามร้อยเช่นกันค่ะ หลวงพ่อโตทองแดง สองร้อยบาท เหรียญหลวงพ่อโตทองแดง หนึ่งร้อย หลวงพ่อโตชุบเงิน สองร้อยบาท ชุบทองก็ สองร้อยบาทนะคะ ใครที่สนใจนะคะ วัดกัลยาณมิตร อันนี้กลองใหญ่นะคะ กลองใหญ่
หอระฆังด้านบนประดิษฐานพระพุทธรูปปางห้ามญาติ ชั้นล่างแขวนระฆังใบใหญ่ มีบันไดขึ้นลงทั้งสี่ด้านค่ะ สร้างโดยพระสุนทรสมาจารย์พรหมและคณะกรรมการเจ็ดคน
สร้างเมื่อ พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า นะคะ ส่วนหอระฆังนี้ สร้างเมื่อปีเมื่อปีระกาเบญจศกพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ ใหญ่มากๆ ขออนุญาตตีเพื่อเป็นสิริมงคล ตีสามครั้งนะคะ สาธุขอให้เจริญก้าวหน้าในการงานชีวิตมีแต่ความสุขรุ่งโรจน์ค่ะ สาธุ วิหารต่อไปนะคะ พามาชม อือหือ หน้าต่างสวยมากค่ะ วิหารนี้ก็พระประธานสวยเหมือนกันนะคะ เนี่ยค่ะ
พระประธานภายในวิหารน้อยมีพระนามว่าพระพุทธดิลกโลกเชษฐ์ ผู้คนนิยมมาสักการะขอพรให้เกิดความเป็นสิริมงคลกับชีวิต ฝาผนังยังมีจิตรกรรมเล่าเรื่องราวพุทธประวัติ และวิถีชีวิตของชุมชนริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาให้ชมสวยงามมากๆค่ะ
วัด ด้านนอกวิหารแห่งนี้นะคะ พระพุทธรูป มีพญานาค อยู่ปกป้องอยู่ด้านหลังนะคะ ยังไงก็ ฝาก ติดตามด้วยนะคะ คลิปหน้าจะได้มีคลิปไปวัด สวยๆงามๆมาฝากอีกสำหรับวันนี้ ก็ หมดเวลาคลิปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ เนี่ยค่ะ จ๋า <laughs> เออ จ้า